อัปเดตตารางการจ่ายเงินขึ้นหลังนะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบ และ ยี่สิบเก้า จ่ายจริงโอนจริงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ จะมีใครบ้างนะคะที่จะได้รับวงเงินนี้ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการจ่ายเงินค่าป่วยการนะคะสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาว อสม และอสส ทั่วประเทศ เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องแล้วจำนวน หนึ่งพัน บาท และสำหรับเงินตกเบิกนะคะ น่าจะจ่ายให้พี่น้องประชาชนได้ในเดือนพฤษภาคม แต่ถ้ามีการขยายเวลาในการจ่ายเงินตกเบิก ก็อาจจะได้เพิ่ม ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะอนุมัติจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องชาวอสม และอสส ได้ในเดือนไหน และในวันที่ ยี่สิบ มีนาจะเป็นการจ่ายเงินเพิ่มให้กับผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะจำนวน สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชี และกลุ่มสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เป็นการจ่ายเงินให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาท ต่อบุตรหนึ่งคนได้รับสูงสุดครั้งละไม่เกิน สาม คนก็คือจำนวนเงิน สองพันสี่ร้อย บาท และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ